สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะรูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งค่ะดอกบัวดาริกานะคะสวยๆเลยนะคะใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ นี่ค่ะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว65เซนติเมตรค่ะจำนวน4เส้นและริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว30เซนติเมตรค่ะ2สีสีละ8เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะเริ่มจากริบบิ้นความยาว65เซนติเมตรนะคะเราจะพับเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่1ค่ะจับมา เส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1ค่ะอ้าออกค่ะรวบเส้นที่3ขึ้นมา นะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่1ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่2พับเฉียงลงมา เส้นที่3พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่4ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นะเราจะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่1ค่ะจับขึ้นมา เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะนี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะ4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนี่นะเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนะคะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่3ไป นี่นะคะรวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เอาริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะนับ1 2 3นะคะพาดข้าม3เส้นไป นะจับพาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นไปค่ะ พาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้นนะคะเราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนะคะเอาเส้นนี้ค่ะพาดมา สอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่3มานะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย ค่ะ จับสอดลอด3เส้นไปค่ะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย สอดลอด3เส้นไปนะคะตามแนวริบบิ้นเลย ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับพับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะ ค่ะดึงมาแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอด3เส้นไปนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 30 เซนติเมตรนะคะ 2 สี สีละ 8 เส้นค่ะ นะคะ จับริบบิ้นมานะคะ สีขาวไว้ด้านล่างนะ สีชมพูไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ สอดลอด3เส้นไปนะ 1 2 3 นี้นะ นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นพับมาด้านนี้นะคะหนึ่งครั้งนะ แล้วก็บิดมาแบบนี้ค่ะ วนมาหนึ่งครั้งนะคะแบบนี้ค่ะ วนมาแบบนี้หนึ่งรอบนะคะแล้วก็จับพับมาด้านนี้นะคะ นะ สอดหน้าเส้นนี้นะคะเส้นถอนตัวเองแบบนี้ นะคะดึงมาแบบนี้ นะคะจับพับมาด้านนี้ หมุนวนไปด้านนี้ค่ะหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็วนมาแบบนี้ นะคะ วนมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับกลับมาด้านนี้แบบนี้เลย สอดลงในหน้าเส้นตัวเองนะคะสอดลงไปในกลีบเส้นสีเขียวนี้ด้านในนี้นะคะ นะคะ ดึงมาแบบนี้ นะคะ นะคะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะ เราก็จับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ สอดเข้าไปในเส้นสีชมพูสีเขียวแบบนี้นะคะอีกหนึ่งครั้งนะ นะคะดึงมาแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ แบบนี้นะคะจับริบบิ้นนะคะขึ้นด้านบนนะ แล้วก็พับลงมาด้านล่างนี้ค่ะข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดตรงนี้ นะคะ เสร็จแล้วก็สอดลงในหน้ากลีบแรกนี้นะคะเส้นสุดท้ายนะแล้วก็ทะลุลงด้านล่างนะ นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นะคะเสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านนี้ บิดมาด้านนี้นะคะแล้วก็พับลงด้านหลังนี่ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ให้เหลือแค่พอสอดเก็บนะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน ค่ะ ดอกบัวดาริกานะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทริปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ